สวัสดีครับจากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่1เมษายน 2565 เจ๊นุ๊กให้เลขรัฐบาลใบเต็มมีเลข 50 52 53 57 58 และ 59 ครับ จากที่สังเกตนะครับเจ๊นุ๊กจะเน้นในเรื่องของเลข 5 ครับ ใครชอบเลขไหนลองซื้อตามกันได้เลยนะครับอย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีปังๆรวยๆถูกรางวัลใหญ่กันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ